แล้วหอยริมกว้างนี่ ปลากัดมันอยู่ริมกว้างมาแล้ว
หัวเจอปลาจับตัวใหญ่ๆ
ป่าได้นี่ตาลุนี่ป่าอะไร
ไหน
ตายไป
ไหน
อีตายมัน
หัวเลยลาวนู้นลาวนู้นโอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้นี่ตัวเกี้ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยปะกัด
เฮ้ยใจเย็นสวยสวย
ยอดตัวนัดตัวนี้เกี่ยวแป๊กเลย
โอ้ยตาลุนี่ปาก
เกี่ยวแป๊กเลยฮะ
บอกให้ปากคิดละ
ดูได้ยังแต่
นี
เกี่ยว่
ได้หลายตัว
ว่าได้เป็น10ตัวแล้ว
ไป10ตัวใช้ได้วันนี้
2 4 6 8 10ประมาณเกือบที่ว่าตัวเลย
เฮ้ยวันนี้ใช้ได้
ป้านละ
ไปครับเลย
เอาเลยครับขอบคุณครับ
ตาเราใจเลย
ตื้อก่อน
ผม
ครับเดี๋ยวแต่ปันเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ มันแล้วเอาเตื้อแต่ดูก่อนดิดูก่อนเดี๋ยวแต่ใจตาม โอ้ยร้อยอยู่ปะนั้น โอ้ย
ดูเรียน
เมื่อไหร่ได้อยู่เลย เวลาเรามาเราจะเดินทางไปในหน้านะครับไปในตองหน้านะครับหรือว่าเราจะไปหาปลากัดหรือไปในป่าก็ได้ไอ้ที่มีตากนะครับอันนี้ช่วยได้นะครับนี่ป้องกันตากได้นะครับอันนี้คือสไลด์นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาปลากัดกันลากับปั้น
โอมครับ
โอม เตโนโอ๊ตนะครับวันนี้ เราจะมีส่งใส่ สมัยจริงไหมสองคนวันนี้เปิดขึ้นมากับปั้นอดก่อนไปหาปลากูดจะทำอ้อยโลอะไรใช่ไหม วันนี้เรามาปลากัดกันละ
แล้วก็ไปตัด ต้องพวกเขารู้ไหมว่าตุ๊กตามันนั่งตลอด
รู้เพื่อจะไม่รู้
ฮะ
นี่เราไปหาปลากัดกันนะครับ วันนี้ ปลาเก้าปันไปหาปลากัดกันวันนี้ใช่ไหม
ได้อยากได้30ตัวไปเลย
เอาวะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาเลี้ยงไง
เอาไปเลี้ยงนะเอามึงมีไก่ติมใกล้กันเจอไอติมว่ามั้ง อยากไอติมมั้งเลยไหม มากินไอติมกันก่อนกินไอติมก่อนไอติมก่อน เรียนไหม
อันนี้เรียน
ทุเรียน
ทุเรียน
อันกี่บาท
ไอ
อันละ10 บาท
แตงยาว30 บาทนะ
มัน
อ๋อ
เอาตาลงแมวนะ
ยาวทางนี้เลย
เอาแต่โม่ไปเลย30 บาทไปเลยได้ไหม
ได้
โอเค
เฮ้ยเอาตาลงแมว
แตงนี้
เอาแล้วก็เลี้ยง
30 บาท
เฮ้ยใจเย็นแมว
เนี่ยครับอันนี้มันได้กี่อันนะแต่โม่ไปแตง
เอาปัดเอาปัดเอาปัดเอา
ฮ่าฮ่า
นะแตง
มัน
โอเค
หัวเลย
นั่นเอาไว้เนี่ย
ได้อันนี้ตัดไม่นะนี่ตัดซ้ำเลยเดียวตัดไม่นะ
เออเอาตื้อดิ
ได้เป็น
ครับผมไม่
ตัดเป็นเต้เลย
ครับเนี่ยตัดเต้เลย
เจอแตงก็ใกล้เหมือนกัน
ฝนเริ่มตกแล้วนะตะลู
ครับ
โอเคได้
ตัดเต้ก็ได้ห้าได้ซ้ำได้
ตัดจากเต้วันนี้
ครับ
ตะลูสายเติม
ใส่เติม
สายเติมเกม
ดูการ์ตูนเยอะปัน
อันนี้นี่ก็มีรถได้มั้ง
นี่เปลือกทุเรียนช็อกโกแลต
บันพูดครับเอ้ย
โอ้นั่นมีแบบมีเป็นตัวเกี้ยวอะไรกันนะ
แต่บ้านไม่จับปลาทางนะเอ้ย
ครับครับเลยนี่
ไม่ปืนนะใต้รูปนะ
ครับไม่เปลือกได้เอาเลย
บารอเล่นหัวทำเล่น
ทำไปเลยไม่เปลือกไม่เปลือก
อุยว้า
ไหนตาลูกขอดูมั่งนี่
ปาน
เอาเลยครับพี่เอาเลย
ไหนตาลูก
ไม่ต้องเล่น้องไม่ต้องเล่ เอาเลยครับขอบคุณครับ
ใจเลย
ตื้อก่อน
ผม
ครับเดี๋ยวแต่ปันเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้มันแล้วเอาเตื้อแต่ดูก่อนดิ ดูก่อนเดี๋ยวแต่ใจตาม โอ้ยร้อยอยู่ปะนั้น โอ้ย
ดูเรียน
เมื่อไหร่ได้อยู่เลย มากินไอติมมันก่อนกินไอติมมันก่อน ร้อยไปกับปัน
พี่เพื่อนมันหลัง
กับปันกับปันร้อยโอ้ยอดนะ
แล้วน้ำที่หยดหยดมาคืออะไร
ผล
เลี้ยวกันไม่รู้จักคน
กินออกกับคนมือ
นกกี้มาเมื่อไหร่ปัน
นกติดกีมือ
หาย
โอ้
เรียบร้อย มันเป็นเดี่ยวโม่ละ
นักกับปัน
เอาเป็นมา
เพื่อไม่เต็ม
กับปันนี่ไม่เป็นทหารครับ
เต็ม ดูกัดดูแล้วรถ
ทหารหมวกเหลือง ฮะ กับ เต้เต้นุ่งนกกันนี่ ไปกันต่อ คน โอ้ นี่บรรยากาศมาปลามาปลากัดมันเราเลยมั้งตา นั่นในป่ายางข้างหน้านั่นปันที่ป่ามาป่าปลามัน นั่นเลยนั่นเลยเรากลับไปตรงนั้นนะตัวยา
เยอะ
มาปันมา ปันกี่มือเลย
มือลิงได้
อาจารย์
โอเค เอามา
ทุกหมดตัดลาว
เลยที่ใครถือแจ็คพอตมั้ง
เดียว ครับ
ไม่น่าเชื่อ
ว่าไอ้โวมคนนึงเลยนะปอบเตีย เล่น โอ้ปาน
ต๊อก
เอ๊ะ
ไปตรงไปเลยปาน
ตรงไหนบ้าง
ตรงนี้ตรงไปเลยนี่
ตรงนี้ตรงเลย
มันไป ทุกคน ลุย เดี๋ยววันนี้ผมมีวิธีการ ก็เรียกว่าป้องกันตากครับผม นี่ไอ้มาเลยไอ้มาเลย ร้านตื้อกลองอะไรเดี๋ยวผมซาติดว่าตำปลื้อย้ายตากมันครบนะครับ เวลาเราจะเดินทางไปในหน้านะครับไปในตองหน้านะครับหรือว่าเราจะไปหาปลากัดหรือไปในป่าก็ได้ไอ้ที่มีตากนะครับอันนี้ช่วยได้นะครับนี่ป้องกันตากได้นะครับอันนี้คือสไลด์นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาใส่ปองแบบนี้เดี๋ยวผมใส่ติดได้นะครับวันนี้ผมใส่รองเท้าบูทนะครับ กาวิธีการนะครับเราเอาน้ำมาจะลุ่มก่อนก็ได้ นะครับ นี่ครับเอาน้ำมาจะลุ่มรองเท้า ไอ้ปอเปียกๆ อันนี้แบบนี้นะครับจะลุ่มรองเท้าแล้วก็ต้าไปเลยนะครับ นี่เห็นได้ปีมือวันนี้ท่าไปเลย
ตาหลงตา
ตาติดรองเท้านี่
กันทาก
หรือว่าเราจะไม่ใช้น้ำก็ได้นะครับตาไปเลยพอบางทีถ้าพอตกน้ำแล้วมันจะไล่ไปเองแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
คุณภาพดีครับแม่น้อง
ปันนี้ ตากไม่กอเลยก็ได้แต่ยะ นะครับนี่เหมือนกัน
ได้เสียงเท้า
แต่รองเท้ามัน
แบบนี้ครับ
เราหลงตาไป
ทีนี้ครับเราจะลุย ตากปกปลิงไว้โดยตีว่าสบายใจเลยครับผมโอเคลุยกันไปหาปลากัดกันเลยครับผม
เละ
เนี่ย
นี่
โจ้โจ้โจ้
เอาตากเอาตากมา
เนี่ยอยู่นี่
ไม่ตาก
เนี่ยอยู่นี่
อ๋อไอ้มันเกาะเลยๆนี่ไอ้มันเกาะแต่รถนี่ยิบมาเลยนะ
มามันเกาะเล็ก อยู่นี่
เดี๋ยวมันกลั้นลงเลยนะ
มันกิบเลย
นี่นั่นเลย นี่ตากเดี๋ยวมันกลั้นลงเลยครับนี่ มันทนไม่ได้มันนี่จัก
ไอ้เว้ยนี่ไปนี่ไป
ตายเดี๋ยวตาย
ตายไหม
หมดแล้ว
วันนี้ก็ได้
กันอ่ะ
เอาเนี่ยเอาไปเอาไอ้สันไล่ไปไอ้เนี่ยตาหลุดนิดนึงนายอยู่ไหนอะ
สไลด์ท่าทีท่าหาย
นั่นเลยไหมเอามาเอา
สไลด์ท่าที
เอาเตะใต้ตาหลุดเตะใต้มือ
สไลด์ท่าทีให้เลย โอ้ดูนะครับ
มา
มันจะหาย ท่าคือว่าจะนี่เลย
ตากเลยตาก
ถ้าบอกว่าลาก่อนประเทศไทย
ทักติดคือ
ผมขอโทษพี่
เดี๋ยวเตะเองไม่ได้นะครับ
ไอ้กระดุกกระดิกย
ถ้าบอกว่า
มันก๊อปเลยก๊อปมาได้ไหม
กินสไลด์ไปเลยนี่เดี๋ยวตาย
เดี๋ยวมันจะซีเบงเก่งกอก
ตายเร็วๆกินสบู่สไลด์
เดี๋ยวไปได้ติหนูครับเดี๋ยวมันจะไม่กอเลย ไม่ก้อยก็ได้ไปได้อย่างไรเดี๋ยว
โอ๊ตอยู่ใต้ตี
อ๋อเดี๋ยว อันแต่ว่าก็ตาโดดได้ตัวแต่เยอะจัน ช่วยแล้ว ฮะ ก็ได้ ตัวเกี้ยวไหม
นี่ตัวเขียว
นี่
นี่ไหมเขียวไหม
ได้อยู่
เอาเลยเอาเลย
มันถือดี
ปันจับก็
ใต้ตัว
ไหนที่
ได้แล้ว
ได้ท่วงตัวเลย ด้วยไม่ก่อยเกี้ยวแต่ไหน
นี่
ตัวเขียว
ได้อยู่ตัวเล็กตัว
งอจ้ะ
ลองไปก่อน
เอาตัวแล้วก็เอาไปหมดเลย เมียตัวเมียแล้ว ให้จะเลี้ยว
เดี๋ยว
หมดคำว่าง
เดี๋ยวอันนี้
พอแล้วตาหมดความหวังแล้ว
ไหน
จูน เงียบไม่น้อยห้อยแคบ
เรียบร้อยแล้วของแรก
นี่เต็มเล่า ไม่ไป จริงเหรอ
เยอะสองตัวเลย
นี่ไหนที่
ให้เถอะปักแตงนี่
ไอ้นั่นปลากิม
อันนี้ปลาอะไร
ปลากิมลาว
นี่ปลาอะไร
ปลากิมเป็นต้องตัว
ล็อกเอาหน้าเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาไปได้ปลากิม
ล็อกแห
เลี้ยงได้
จะโชว์หน่อย
ไม่เอาไม่เอา ยบอย่าตุ้มเอานู้ไม่เอาเดี๋ยวปลากัดปลากิมนะ
ล็อกแห บล็อกแห
ตะปันเดี๋ยวปันเดี๋ยวปันโอเคไหมเอาของดี
ตัวเกี้ยวตัวเกี้ยวตัวเกี้ยว
มา
ตัวเกี้ยว
นี่ตัวเกี้ยวเลยอันนี้จะเจนเลยเอากระปันเดี๋ยวกระปันใจดีเดี๋ยวมันแยกทำไมตารู้จับไอ้วะ
ผู้ช่วยจังเป็นสีแดงผสมสีเขียว
มันนี่
มีสีน้ำเงินกัน
งั้นเลยเอามาปันมาเอากูมาตั้งกันนี้ เอาจริงเหรอ ลงไปเลย
ไหนดูหน่อย
นี่ เกี่ยวเลยตัวนั้น
โอ้ย สวยจ้า
มีสีฟ้ากับสีน้ำเงินกับสีแดงกับสีเขียว
เอาได้ตวงเลย
ตัวนะ
เอาไปจากวันนะ
เอา
กดคัดเอาเดี๋ยวกดคัดเอา นี่เลย นี่เลยดิ
ใช่ไหม
ปลากิมเหลาเลย
เนี่ย
มัน
ปลาอะไรอ่ะ
ปลากัด
ปลากัดอันนี้ ไม่ก่อยเกี้ยวอะไรแต่
ไม่อยากได้
ปลาเลี้ยงปลาขั้วมาปลาขั้วมา ของแตงของปัด ใช่ได้ไหมปัน
ได้
โอ้เอาขั้ว
สวย
โอ้ย ได้หลายตัวแล้ว
1 2 3
ก่อยปัน
4 5
อย่าไปเกาะมันเองเห็นดู
ได้แล้วโอ้โหสวยนี่
ไหน
ผมไม่อยากได้เอ็ก
นี่เลย
ดู
โอ้ตัวตาตัวเบลอเลยนี่
สวย
โอ้ตัวนั้นตัวนี้
สวยนักเป็นสีเขียว
แต่ว่าไม่ก่อยเกี้ยวต่อได้ตีแต่ว่า
ได้อยู่
ได้อยู่
เดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อน
ลาว
โชว์ก่อน
สวยนัก
มาก็ ไปเลยเจ้าตัวเล็ก
เลยที่ปัน
เอาดิ
ต้มโอ้ จุนโอ้ตัวนี้ตัวเปื่อน เนี่ยเยอะเปื่อนตัวเปื่อน
ไอตัวนี้ทำแก๊กไอตัวนี้มันทำแก๊กไอตัวนี้มันทำแก๊ก
ไม่รู้ตัวไหม
มาก
ไม่รู้เป้าไหม
คนกันนะ
เนี่ยลองเลยเอา
ลิงไงบ้านลิง
ตักไปเนี่ยเอา เดี๋ยวก่อนเอาเดี๋ยว
ตลอดเดี๋ยวมันมีจับตาตัวต่อบ้างกัน
โอ้เอา ต้มปลากินตัวเต้า ช่วยกันแล้วนะ ไม่ต้องตักไปห้างเร่งเลยมาริมกว้างนี่ ปลากลับมาอยู่ริมกว้างมาแล้ว
ตัวชื่อปลาใหญ่
ตาลุนปลา
ไหน
ตายไป
ไหน
ตายป่ะ
หัวได้ลาวนู้นลาวนู้นโอ้โห โอ้โห โอ้นี่ตัวเกี้ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ยอดตัวนัดตัวนี้เกี่ยวเป๊กเลย เกี่ยวเป๊กเลย
บอกปากคิดลาลาว
มันเละปากกัดนั่นเละโอ้นี่ตัวนี้โอ้นี่เกี่ยวเปลือกเลยตัวนี้
สวยมาก
โอ้แต่
ไม่รู้ว่าตัวนี้จอง
ไอ้นี่ปั้น
เอาควัดมาควัดมา
ขวดมาบ้าน
ไอ้นี่ของปั้นไอ้นี่ของปั้น
ไม่ได้จองไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปเอาทีเดียว
ขึ้นมา
ของปั้น
ไอ้ปั้นผมไม่ชอบนี่ปั้นอย่าทำให้ใส่
นี่
อยากได้
เป็นไงครับ
เงียบดิเอา
เกี่ยวเป๊กเลย ใจดีนะยามคาดนะแต่ย้ายช้ำย้ายช้ำย้ายช้ำ ย้ายช้ำ
เอาตาด้วยนะ
มาแต่แค่นี้ ไปตั้งในน้ำดิมาดิ เดี๋ยววันนะ
เดี๋ยวเลย
ไอ้เจ๋ยจะเป็นเลยเงี้ยเนาะ อยู่ได้เลยอยู่เลย เกี่ยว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 ลูกเกี่ยวลูกพี่เดนนี่รอยจริงนี่ ของดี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  ไหมเตือนข้ามาที่ มา เดี๋ยวมากันนี่ก่อน
เล่นได้ของเลย
เล่นเหนียวเร็ว เอาเนี่ย
ปั้นอีกแล้ว สวยป่าเลย
มาจับเองมา
ป้าบอกว่าโอ้ทรมานคุณหรือเปล่า
สวยจ้า
นี่ตัวเก้านี่ เกี้ยวตัวเกี้ยวอย่าตัวเก้าไปไหนเลย
อุ้ยทากสองตัวเลย
เอาตัวเล็กกระจิงเด็ดเจนโอ้ตาอกตาอก บอกเลยตานุ่มไม่ตา
เอาตาไม่ไหวละ เจ็บ
เอามาแต่จัดการเองดีมา
อาย
นี่ปันซี่ตัวเมียไปปั้นคอได้มันขึ้นปั้นได้ตัวนี้
อืม ได้แล้วปัน ไปดู ตัวเล็กตัวเล็กเดี๋ยว
อุ้ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอาไปก่อน
เอาหน้าไปเลยนี่ เอาสีแบบสวยๆไม่ต้องเอา
เฮ้ยตกลงไปเอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำขึ้นนะ
ได้แล้ว
ตัวนู่นนู่น เปียบวันนี้ได้แล้วตัวดู
แต่เราไปเอาตัวเมียไปกันพอได้มันซุ่มๆปันได้ตัวโลกัน
ได้ แล้วอะไรตัวด้วยช่วยไปไงเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวที่ เอาแป้งแป้งเลย เคี้ยวแป๊กแป๊กนั่น นี่อันนี้นี่อันนี้แป๊กแป๊กเหมาเร็ว นี่ปันนี่ยัง ตัวเคี้ยวเคี้ยวปันนี้ปันเนาะ
เฮ้ยไอตัวนี้มันขอไอตัวนี้ขอ
เดี๋ยวปับ
นี่สวยแล้วเหรอ
เอานี่อะไรล่ะ
อุ้ย ดูได้เดียว
พี่เด่นได้ตัวนั้นก็ว่า
นี่
สวย
เอา
ไป ไม่ลื่นเดี๋ยวนี้ปั้นเราไปยังมาไปพอแล้วไป
อันนี้ล่ะ ปันมาเร็ว ปันมาเร็ว เดี๋ยวแต่ว่าเองตรงนั้นทุกไปล้างนะปันเอามาเลยมาใช่ ขวดมา
พูดกันนะ
เดี๋ยวจับเองตัว
นะ กี่ใบไม้
ไม่ <laughs> ประมาทประมาท
นั่นนะ
เดี๋ยว
ประมาทประมาท
นี่เดี๋ยวนะตัวนี้ช่วย
สวยจริง แต่ตัวก่อนหน้านี้ไง
น้อยเลย พูดแล้ว
นั่นนะ
ตายแล้ว เดี๋ยว
อยู่นิ่ง
อย่าประมาทอย่าประมาท
ไปตาลุไปพอแล้ว
หน้าตากยุน
ไปกลับเลย โอ้ลืมนะ
กับเรา ตัวเกี้ยวๆตัวเล็กของ
สวยจัง
ตัวเล็กของช่วยเป้งๆนี่ไหม
ไอตัวนี้เหมือนไอตัวนั้นเลย
มา
ไปได้แล้ว
นี่ เดี๋ยวตาเผยเดี๋ยวเก็บไหน
ดีจัง
เดี๋ยวเราจับเอง อันนี้ได้
ได้ แต่ถ้าไปจนกว่าจะเสร็จอ่ะ
เฮ้ย
ได้บัน
เปล่ามันได้ปลาอะไรไม่รู้
เที่ยวปันนี่เดี๋ยวมัน
ไปได้แล้ว
นี่ จื้อแมงมุม
ไหน
โอ
ละอุ้ยโคตรช่วย
้ เกี่ยว
แมงมุม
เขียวจัด
นี่ไอตัวนี้
ไปขวด
เขียวแดงตื้อเลย
ไป กลับบ้านได้แล้ว
เขียวตื้อ
ฮัลโหลไอตัวนี้ตัวอะไร
ปลากิม
เอาไปได้
จุ่มไม่ได้
ไม่เอา
กวดแยกไปดิถึงเกลียดรถแบบนี้นะ
ฮะ
กวดอย่างไรกวดแยก
อะไร
กวดแยกมา
ใส่ก่อนนะ
เอาไปตื้อ
ของตื้อเลย
ตื้อก่อน โอเค
อู้
แต่ลงตื้อก่อน
พอไปเลือกเลย
ดูได้ยังไงแต่
นี
เกี่ยว่
ได้หลายตัว
ว่าได้เป็น10ตัวแล้ว
ไป
ได้10ตัวใช้ได้วันนี้
2 4 6 8 10ประมาณเกือบ15ตัวเลย
เฮ้ยวันนี้ใช้ได้
ป้านนะ
ไปกันเลย
ถึงเวลากลับเลย ตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆเลยครับผม ก็ได้ไปพอสมควรเอาตัวเทวาช่วยสัก2-3ตัวพอ ไม่ต้องเอาเยอะ ทีนี้ปลาจุ่มครับแต่ว่าไว้เหลือกตัวช่วยๆก็ต้องใช้เวลาสักนิด วันนี้เราก็ได้ปลากัดพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ตากาไม่ก็ป้มจากตัวผมใจสั่นเลยนะครับวันนี้ ปัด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  โอ้ใจคุยมือใจคุยมือผม
ไหนไปกัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เย่
อันนี้ปลาใหม่มากเลย ได้เลยอ่ะเอาซื้อเลยตัว5 บาท มา เร็วเร็วเร็ว
มันจับเลยหลาย
ฮะ
ได้เลย
เดี๋ยวได้ลุยหน่อย
ปานนัวปะต้อยนัว
จริงเหรอ
มัน
เลี้ยงไว้จนเลี้ยงไว้ใกล้
ไอ้มันเด็กเหลียง
ไหน
มาล้านก็ไม่ไปหากันอยู่
บอกเรามั่งเราไปหาสินะ
ไปนะตั้ม
เอาตัว5 บาทใครซื้อมั้งซื้อมาหน่อย เอา3 บาท3 บาท อย่าลด3 บาทไม่ได้หรอ2 บาท2 บาท2 บาท 1 2 บาท 2 2 บาท 3ไม่เอาละบาทเดียว เอาไหม แจกแต้มเอาไหม อ๋อแต้ม ใกล้ตัวบาทนี่ก็ไม่ใกล้เอาเลยไม่รู้ว่าปลานี่ปลาดี นี่เล่งปลากัดเปแล้วนี่เล่งปลากัดเปนี่เดี๋ยวหลังเราปลาไปหาล่ะ คลิปนี้เดี๋ยวก็ตัวลากันไปก่อนนะครับเอาเด็กๆบายบายกองที่กับผม บายบายครับบายบาย
บ๊ายบายเจอกันแล้วค่ะ